จะขวาครับขวาครับค่อยเก็บนะครับโดนน่าจะโดนมั้ง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไปควับเลยอะ
กุ้งไหนว่ากุ้งตายด้วยนี่หว่า
เอ้ยกูเออกุ้งตาย
หวานหน่อยก็ดีนะ
ไม่ขึ้นเลยอะ
เดี๋ยวนี้ตัวเที่ยงนะ ใหญ่ ใจเย็นนะเอ็มใจเย็น
เฮ้ยทีที
อะไร
ฝากเก็บคัน เบ็ดให้หน่อย
โอ้หน้าดิน โดนหน้าดินนะ เทียบ
โอ้โหมันไปยังเปี้ยงเลยวะ
มันเก็บกินเนาะปลา
เออ
นี้มีใหญ่แน่ตัวเนี้ย
หนูหนูเอาเอาเอา gripper ผม
ซ้ายครับซ้ายครับ
ดูโอ้หน้ามันหน่อยที่จะใหญ่แค่ไหน
เบาแล้วเบาแล้ว เบาแล้วเบาแล้ว
ตัดไม่เข้าเลย
ไม่ขึ้นเลยเนี่ย นี่มันนี่มันอ่อนให้เฉยเนี่ย ไม่ขึ้น เนี่ย
เอ้ย
จูงอย่างเดียวเลยผมอะ
หวานไว้ก่อนนะพี่นะใจเย็นนะ ใหญ่ไป
จูงอย่างเดียวเลยอะแม่งเรา
คันตีใกล้ตีไกลวะคันตีไกลไหมอ่ะ
คันตีไกล โอ้ยใหญ่ ใหญ่จริงใหญ่จริง
ผมถ่ายแล้วนะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ช่วง เที่ยงนะ
ดูดิ ดูพายไปดิ
กุ้งกุ้งเป็นกุ้งเป็นอะไรกุ้งเป็นหน้าดิน
หน้าดินหน้าดินครับหน้าดิน
ดินดูพาย ใหญ่ไหมล่ะ
จูงอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> สู้แรงมันไม่ไหว เดี๋ยวขาดเลยเนี่ย
มาได้มาเนี่ย
ดูเดี๋ยวมาดูกัน
เออเออ เดี๋ยวรอมันขึ้นกัน
เอาให้เหนื่อย บอกว่าภาพ อืม ดูอันนี้นะ
เหี้ยไปทางนู้น
ใหญ่กว่า
หงายแล้ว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 
ไงแล้วไงแล้วไงแล้ว
แม่ตัวเนี้ย
พี่
ด้วย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยขาเทิบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าจับสายนะเดี๋ยวกูพิงให้เดี๋ยวกูพิงให้ เดี๋ยวกูพิงให้
แตะได้ไหมมาแตะก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้
ไม่มี
เดี๋ยวแปะให้เดี๋ยวแปะให้ ใจเย็นๆมันนอนแล้ว
นอนแล้วนอนแล้วยอมแล้วยอมเราแล้ว ต้องเป็นของเรา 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 เห็นอยู่แล้ว
เย้
ดู
เย็นโด
ดีแน่
สัตว์ใหญ่ของกูคนนั้นอีก
เอฟเลย
เอาหู
โอ้โห
ไหนดูดูดู
แม่เจ้า
ตอนแรกนึกว่าปลาเล็กกินไง
เออวัด
เลยวัดเต็มที่เลยที่ไหนได้ปลาปี๊ดเลย
เฮ้ย
ว้า
ไหนยกข้างตัวหน่อย
ฮะ
ยกขึ้นข้างตัว
หูย
เนมยกขึ้นข้างตัวหน่อย
เดี๋ยวขอเบ็ดก่อนสามทางสามทาง
ยกไปเลย
ยกเลยยกเลย
ฮะ ยกเลยเหรอ
เราจะได้หยุดวิดีโอไง ดู
โอ้โห
ไม่เล็กนะ ไม่เล็ก มาเทียบกับมือดูเอาเล็กไหมล่ะ เฮ้รู้เรื่อง
ขอ